ทำงานยังไง เมื่อเมื่อมีแรงกระชากนะครับพลาสติกก็จะระเบิดระเบิดขึ้นนะครับ เอาเส้นเชือกเส้นเดียวแล้วกันนะนี่อ่ะเส้นเชือกสองสองเส้นนั่นแหละนี่คุณเห็นไหมมันคืออะไร เส้นเชือกสีขาว เส้นเชือกสีขาวเนี่ยมันจะถักเหมือนกับไขว้กันนะเวลามาดูแรงกระชากมันจะฉีกออกเป็นสองแบบทำให้การตกของคุณน่ะจะชะลอลงทำให้คอคุณไม่หัก อันนี้คือจากการทดสอบตามหลักวิศวกรรมนะ จากการออกแบบมาทดสอบเรียบร้อยแล้ว มันจะมีความยาวประมาณหนึ่งเมตร เส้นเชือกเนี่ยจะยาวประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร เส้นเชือกนี้นะเนี่ยนะสูงประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร แต่เวลามันระเบิดเนี่ยตรงนี้ระเบิดได้อีกเมตรหนึ่งนะครับนะ การเกี่ยวตะขอที่ดี การเกี่ยวตะขอที่ดี ห้ามต่ำกว่าที่ขาแต่เอาง่ายๆเลย ห้ามต่ำกว่าบ่าสูงกว่าบ่าได้ยิ่งดี เพราะระยะการส่งของคุณเนี่ยจะไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดแปด เมตร แต่ในบางครั้งในการทำงานเนี่ย ไม่มีจุดเกี่ยวอยู่ข้างล่าง ต้องทำไหม ต้องทำแต่มีความเสี่ยงนะ ความเสี่ยงก็คือระยะการส่งของคุณจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะนะฉะนั้นถ้าถ้าไม่มีจุดเกี่ยวก็ต้องเกี่ยวอ่ะนะแต่พยายามถ้ามีจุดเกี่ยวก็คือให้อยู่สูงกว่าบ่าเสมอนะครับอ่ะใส่นะครับถือว่าตรวจอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะวิธีการตรวจมีอยู่แค่นี้แหละอ่ะใส่เวลาใส่นะครับอ่าเราก็คลายออกมาแล้วก็ใส่เหมือนกับใส่เสื้อ เส้นเชือกห้ามบิดนี่นะครับนะแล้วก็ใส่ที่หน้าอกก่อนนะครับเสร็จแล้วก็มีเส้นที่เอวเนาะเนี่ยเส้นที่เอวอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยเพื่อนทำถูกต้องนะนี่ก็คือมันมีปลอกสองอันเวลาใส่เนี่ยปุ๊บล็อกด้านหลังหนึ่งตัวล็อกด้านข้างหนึ่งตัวก็คือมันล็อกแม่ตัวนี้มันเลยกับอีกอันหนึ่งช่วยเก็บเส้นเชือกครับอ่ะอ่ะที่เอวก็เหมือนกันนะครับอ่าเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยอ่ะที่ขาใส่ไงทำแบบนี้นะแปลว่าไม่เคยอบรมมาแต่เคยใส่ใช่ไหมเอออย่าฉีกขาอย่างนี้นะฉีกขายกมาสองเส้นเนี่ยมันไม่เคยอบรม <laughs> แล้วก็ข้างขวาก็ใส่ข้างขวาดึงข้างขวาออกมาแล้วก็ดึงขึ้นมา อุปกรณ์พวกนี้ก็คือประเภทเดียวกับนักโดดร่มเลย เล่น zipline อันเนี้ยที่โหนตามสลิงอ่ะก็อุปกรณ์เดียวกันนะอ่ะนี่ทำถูกต้องนะนี่เห็นไหมเส้นเชือกเนี่ยมันจะเก็บให้นะทีนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องเช็คความตึงของเส้นเชือกนะ พี พี อี เนี่ยใส่แล้วใช่ว่าจะปลอดภัย ถ้าคุณใส่ผิดวิธีมันจะเพิ่มการบาดเจ็บในกรณีที่มันตกลงมาเนาะฉะนั้นเส้นเชือกต้องกระชับพอดี ให้ให้ตรวจเส้นเชือกอยู่สี่เส้น นะ อ่ะสองเส้นแรกยังยังยังไม่ต้องปรับก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์บอกเอ่อสองเส้นแรกคือเส้นหน้าอกนะครับโดยการสอดฝ่ามือ ไปที่บริเวณหน้าอกแล้วก็ดูเส้นเชือก ว่าหลวมหรือเปล่าข้างซ้ายข้างขวาด้วยนี่ถ้าแบบนี้กำลังดีเลย นี่นี่ไม่ใช่ เออขาแขนนุ่มๆฝั่งนู้น นี่ต้องล้วงให้ได้ นะ ในกรณีหลวมในกรณีหลวมทำยังไง อ่ะ ดูด้านข้าง เส้นเชือกรุ่นนี้ในกรณีที่หลวมปรับเส้นเชือกยังไง นะ ให้ดึงเส้นเชือกเส้นที่ไปแก้มข้างหลังแก้มก้นทั้งสองเส้น ดึงให้ตึง พอดึงตึงเสร็จปุ๊บเส้นหน้าขามันจะหย่อน ก็คือปรับเส้นหน้าขานี่เองนะแต่ตรงนี้เพื่อนใส่พอดีแล้วไม่ต้องปรับ แต่ถ้ามันหลวมและต้องการในการปรับให้ดึงเส้นเชือกไปข้างหลัง นะข้างหน้าเนี่ยก็จะตึงขึ้นนะครับแต่ก่อนปรับนะอ่ะสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือเอาแขนไหนก็ได้จับดีลิงให้ได้ ไม่ไม่เอาขึ้นที่แขนขึ้นข้างหลังนี่ จับดีลิงให้ได้ เสื้อเสื้อตึง อ่าเนี่ยถ้าจับได้เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแหละอะไรหมุนเกลียวลงเอานิ้วโป้งดัน อ่ะเสร็จแล้วก็เอานิ้วนิ้วชี้เกี่ยวกับดีลิงแล้วก็เอาฝ่ามือคล้องเกี่ยวกับตะขอ
ติดติดหล่อไม่ใช่ไหม
เสื้อเสื้อเสื้อตึงเกินไปเสื้อคับ
ติดหล่อ
อ่าอันนี้คือต้องใส่เองนะไม่ให้เพื่อนใส่ให้ต้องใส่เอง อ่ะหมุนเกลียวยังอ่าเรียบร้อย วิธีการเก็บเส้นเชือกนะครับนะอาจารย์สอนวิธีเดียวแล้วกันนะครับให้ คือเวลาเก็บเส้นเชือกเนี่ยอย่าเก็บแบบนี้ อ่าไม่เป็นไรเก็บตรงๆเก็บตรงๆนะครับอย่าเก็บแบบนี้ เหตุผลเพราะอะไรลูกนิ่งไหม
ไม่รีบ
เวลาขึ้นบนที่สูงอะถ้ามันเกี่ยวคุณล้มอะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ นั่นเอง เก็บให้มันเรียบร้อย นะ วิธีการเก็บอาจารย์แนะนำสะพายไหล่นะ รวบรวบเส้นเชือกพร้อมๆกันครับอ่ารวบเส้นเชือกพร้อมกันแล้วก็เรียงเส้นเชือกเรียบร้อยขึ้นที่ไหล่ ขึ้นที่บ่า อ่านะครับแล้วก็เอาขึ้น นี่แล้วก็มาเกี่ยวที่ดีลิงข้างหน้า
เกี่ยวข้างหน้า
นะครับ จุดตีลิงของเส้นเชือกมันเอาไว้ เกี่ยวอุปกรณ์ ตัวด้านหลัง
โอ้โหหล่อขึ้นมาทันทีเลย
เกี่ยวกับหูยึด ตัวด้านหน้า นะครับเก็บตะขอกับอุปกรณ์ที่เราขึ้นไปใช้งาน เวลาที่คุณตกลงมากู้ภัยเขาโรยตัวลงมาเขาจะเอาหูยึดมามาเกี่ยวกับดีลิงข้างหน้า แล้วก็มีคัตเตอร์ตัดเส้นเชือกเลย แล้วก็โรยตัวลงมาเนี่ยเวลาเขากู้ภัยนะเขาจะกู้ประมาณนี้อ่ะอันนี้